สวัสดีค่ะ ชาววันพฤหัสบดีมาดูดวงหน้าที่การงานกับรุ่งอรุณพยากรณ์นะคะคำพยากรณ์จะอยู่ภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ หน้าที่การงานของท่านช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง พลังงานใบแรกค่ะ ขึ้นเด็กถือไม้เท้านะคะ อยากเดินทางไปไหนคะ อยากหางานใหม่ อยากเริ่มต้นงานใหม่ บางท่านอาจจะอยากเดินทางไปต่างประเทศนะคะ คือเดินทางไกลนะคะ เด็กถือไม้เท้านี่เป็นคนที่อยู่นิ่งไม่เป็น มีความคิด มีความอยากรู้ อยากลอง อยากหาสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตเสมอนะคะ อาจจะอยากหางานใหม่แล้วนะคะ ไพ่ใบนี้ แล้วต่อไปขึ้นเด็กถือเหรียญค่ะ อยากหางานหาได้นะคะ อยากเปลี่ยนงานเปลี่ยนได้ สิ่งดีๆรอท่านอยู่แล้ว หนึ่งเหรียญมีคนยื่นโอกาส มีคนให้โอกาสดีๆกับท่าน มีดวงดีทางด้านหน้าที่การงาน บางครั้งเราไปหางานใหม่ หรือเราไปลงทุนทำธุรกิจใหม่ ค้าขายสิ่งใหม่ อาจจะคิดว่าไม่ประสบผลสำเร็จ แต่ดวงดีดวงฟลุกเข้ามานะคะ เราไม่คาดคิดว่าสิ่งที่เราทำจะประสบผลสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านออนไลน์ต่างๆนะคะ จะค้าขายหรือจะอยากทำเป็นยูทูบเบอร์นะคะ ท่านทำได้หมดนะคะ ช่วงนี้เป็นสิ่งดีสำหรับท่านค่ะ ใบต่อมาเป็นสองถ้วยค่ะ สองถ้วยการงานมีคนดูแลมีคนช่วยเหลือมีหุ้นส่วนดีนะคะ ไพ่สามใบที่อาจารย์จับขึ้นมานี้ถือว่าเป็นไพ่ดีหมดเลยนะคะ ไม่มีไพ่ใบไหนเสียนะคะ เพียงแต่ว่าบางครั้งบางท่านอาจจะอยากเปลี่ยนงานหางานใหม่ย้ายงานนะคะ อยากเดินทางไปค้าขายทางไกล อยากเดินทางไปทำงานต่างประเทศไปได้ไหมไปได้ดวงท่านมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกล มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ และถ้าไปแล้วเป็นยังไง จะดีไหม สมหวังไหม บอกเลยว่าดีไปแล้วจะมีคนช่วย มีคนดูแล มีหุ้นส่วนดี มีคนดูแลแน่นอนนะคะ ท่านจะรู้สึกว่าท่านโชคดีมากในช่วงนี้ ถ้าท่านจะหางานใหม่ สำหรับท่านที่ทำงานอยู่แล้ว ท่านก็จะรู้สึกว่างานของท่านไม่มีปัญหา ไม่มีอุปสรรคนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะอยากหางานเพิ่ม หารายได้เพิ่มเฉยๆนะคะ อ่า แล้วสิ่งที่จะระมัดระวังมีไหมนะคะ ขึ้น The World ค่ะ สิ่งที่ระมัดระวังไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ระมัดระวังก็แค่ว่านะคะ บางอย่างนะคะ ที่เราเห็นว่าดีมากๆมากๆนะคะ ให้ตั้งสติคิดนิดสักนิดนึงนะคะว่าสิ่งนั้นดีจริงไหมนะคะ ลองใช้สติพินิจพิจารณาก่อน มีสติในการคิดในการตัดสินใจนะคะ บางครั้งสิ่งที่เรามองว่าดีนะคะ ว่าจะประสบผลสำเร็จอย่างเราคิดว่าถ้าเราทำไป เราจะได้เงินเป็นล้านสองล้านหมื่นสองหมื่นแสนสองแสนอะไรอย่างนี้นะคะ คือหวังเงินก้อนใหญ่แหละนะคะ แต่ว่าถ้าเราลงทุนหรือว่าทำอะไรที่มันหนักเกินไป เราจะเหนื่อยเราจะท้อก่อนที่เราจะเห็นผลนั้นนะคะไพ่ก็จะเตือนประมาณนี้นะคะสำหรับชาววันพฤหัสบดี แต่โดยรวมแล้วทุกอย่างดีหมดนะคะ งานทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานรับราชการงานออฟฟิศงานกรรมกรงานค้าขายนะคะ แรงงานทุกอย่างถือว่าดีค่ะ ดวงดีมากในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ